สวเป็นองค์กรที่มีความสำคัญมากดีไม่ดีบางเรื่องสวเนี่ยมีอำนาจแล้วก็สำคัญกว่าสสเขาไม่รู้สึกว่าเขาเป็นตัวแทนของใครอ่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะคนไม่ได้เลือกเขาเยอะคนเขาเลือกเขานิดเดียวอ่าแต่ว่าสุดท้ายเขาดันเข้ามาได้พวกนี้เขาขายง่ายดีที่สุดก็คือโหวตครั้งแรกปลายปีนี้ให้เรามีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้ขอแค่นี้เอง หกสิบเจ็ดคน อยากจะตอบว่าอธิบายไม่ได้แบบง่าย แต่จะลองดูว่าจะอธิบายได้ง่ายแค่ไหนเรากำลังเลือกสวในระบบที่ไม่เคยทำมาก่อนทั้งในประเทศไทยและไม่เคยทำมาก่อนที่ไหนในโลกเราตั้งชื่อมันเองว่าระบบแบ่งกลุ่มอาชีพและเลือกกันเองในหมู่ผู้สมัครการเลือกกระทำสามชั้นคือระดับอำเภอระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศโดยผู้ที่ไม่ได้สมัครเข้าไปหรือไม่มีคุณสมบัติไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนร่วมอะไรเลยแต่เราสามารถมีส่วนร่วมได้ทุกระดับถ้าเราสมัครเมื่อสมัครเข้าไปแล้วในระดับอำเภอเราจะไปนั่งเลือกกันเองในหมู่ผู้สมัครกลุ่มอาชีพเดียวกันเอาห้าคนห้าคนนี้ก็จะไปจับสลากเพื่อแบ่งสายกับห้าคนที่มาจากกลุ่มอาชีพอื่นๆแล้วก็มีโหวตที่จะไปโหวตให้กลุ่มอาชีพอื่นๆอีกอย่างน้อยสี่กลุ่มกลุ่มละหนึ่งโหวตเช่นถ้าผมสมัครเข้าไปในกลุ่มนักกฎหมายผมอาจจะไปจับสลากได้อยู่กลุ่มเดียวกับชาวนาอยู่กลุ่มเดียวกับคุณครูอยู่กลุ่มเดียวกับนักร้องและอยู่กลุ่มเดียวกับพวกอื่นๆนะครับผมเป็นนักกฎหมายผมก็จะต้องไปโหวตให้กับชาวนาหนึ่งเสียงโหวตให้กับคุณครูหนึ่งเสียงโหวตให้กับนักร้องหนึ่งเสียงและโหวตกลุ่มอื่นๆหนึ่งเสียงชาวนาก็จะมีหนึ่งเสียงมาโหวตให้กับนักกฎหมายหนึ่งเสียงคุณครูหนึ่งเสียงนักร้องหนึ่งเสียงแล้วก็อื่นๆหนึ่งเสียงนะครับแล้วจากห้าคนก็จะตัดกันด้วยกระบวนการนี้เหลือสามคนเข้าสู่รอบจังหวัดในรอบจังหวัดก็ทำคล้ายกันคือเริ่มจากการเลือกในกลุ่มอาชีพเดียวกันก่อนทุกคนมีสองเสียงโหวตตัวเองก็ได้โหวตคนอื่นก็ได้โหวตเสร็จแล้วเอาผู้ชนะห้าคนห้าคนก็จะไปจับสลากแบ่งสายแล้วก็เลือกไขว้กับกลุ่มอื่นๆและเอาเหลือสองคนจากระดับจังหวัดระดับจังหวัดก็จะไปสู่ระดับประเทศระดับประเทศก็จะนั่งในกลุ่มอาชีพเดียวกันก่อนในกลุ่มอาชีพเดียวกันระดับประเทศทุกกลุ่มจะมีหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนคือมาจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจังหวัดละสองคนหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนนี้จะเลือกเอาสี่สิบคนแรก สี่สิบคนแรกจะได้ไปจับสลากแบ่งสายแล้วก็เลือกไขว้กับกลุ่มอื่นๆโดยแต่ละคนจะมีห้าโหวตที่จะไปโหวตให้กลุ่มอื่นๆแล้วสุดท้ายก็เอาคนที่คะแนนสูงสุดสิบคนต่อหนึ่งกลุ่มเป็นสวยี่สิบกลุ่มกลุ่มละสิบคนรวมแล้วสองร้อยคนครับนี่ง่ายยังครับ <laughs> สิ่งที่เขากลัวก็คือกลัวสภาผัวเมียกลัวสสเป็นสามีแล้วก็ส่งภรรยาไปลงเป็นสวหรือส่งภรรยาไม่ได้เพราะว่าคุณสมบัติไม่ได้ก็ไปส่งน้องน้องเขยน้องสะใภ้อะไรแบบนี้นะครับเขาก็ต้องทำอะไรก็ได้ให้มัน control ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลระดับไหนก็ control ระบบนี้ได้ยากก็จึงมีการจับสลากมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องหลายอย่างแต่พอออกแบบระบบนี้แล้วสุดท้ายมันก็เลยเป็นระบบที่ใช้ดวงเยอะนะครับแล้วก็สวที่มาจากระบบนี้เนี่ยสุดท้ายก็จะไม่ได้เป็นตัวแทนของใครอย่างจริงจังเขาจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นเขาจะถูกโหวตโดยกลุ่มอาชีพอื่นอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยและไม่เคยทำงานร่วมกันไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยก็จะมีคนอื่นมาโหวตเขานะครับเพราะฉะนั้นระบบนี้ก็ออกแบบมาเพื่อทำลายกระบวนการจัดตั้งแต่ก็ทำให้เป็นการทำลายความเชื่อมโยงกับความชอบธรรมจากประชาชนไปด้วย
แบบนี้เรียกว่าประชาธิปไตย
ลำบากมันจะใกล้เคียงประชาธิปไตยได้ถ้ากระบวนการนี้เปิดกว้างเช่นไม่จำกัดอายุผู้สมัครไม่คิดเงินผู้สมัครเยอะแล้วช่วยกันรัฐบาลกกตช่วยกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าใจกระบวนการนี้แล้วให้ประชาชนเดินเข้าไปสมัครให้เยอะที่สุดคนสมัครเป็นล้านๆเลือกกันหลายชั้นจับฉลากอะไรก็ว่ากันไปถ้าเป็นแบบนี้มันก็พอจะใกล้เคียงประชาธิปไตยได้บ้างเป็นระบบปิดแน่นอนนี่เป็นการเลือกระบบปิด ตอนนี้มีข่าวเยอะแยะไปหมดเลยว่ามีการจัดตั้งหลายกลุ่มหลายสายหลายวิธีเช่นการนัดไปกินข้าวกันการนัดไปคุยกันในห้องปิดมีการรวบรวมรายชื่อผ่านแพลตฟอร์มหลายแบบที่ไม่ใช่ ซีเนต หกเจ็ด ดอท คอม มีการนัดในกลุ่มไลน์เยอะมากมีกลุ่มไลน์เป็นร้อยนะครับมีการนัดกันว่าให้ติดสัญลักษณ์อะไรวันเข้าไปเลือกตอนถ่ายรูปให้ติดเข็มกลัดแล้วก็ขายขายเข็มกลัดด้วยให้คนซื้อแล้วก็ติดแล้วก็เดินเข้าไปเลือกอะไรเงี้ยนะ ผมไม่คิดว่าวิธีพวกนี้ได้ผล <laughs> ผมไม่คิดว่าวิธีพวกนี้ได้ผลเลยยกเว้นว่าคุณสามารถ control คนได้สักห้าร้อยในจังหวัด และ control คนได้สัก ห้าหมื่น ในประเทศอันเนี้ยคุณมีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับเลือกการบล็อกที่น่ากลัวสำหรับผมก็คือการไปซื้อเอาปลายทางนะครับยิ่งไปซื้อเอาปลายทางยิ่งปลายเท่าไหร่ยิ่งน่ากลัวและน่ารังเกียจอันดับแรกก็คือว่าถ้าเกิดคุณมีเงินแล้วคุณอยากมีสวเป็นของตัวเองไม่ต้องลงสมัครเลยครับคุณรอดูว่าใครมันผ่านจับฉลากจนผ่านรอบนี้ได้ มาแบบไม่มีอุดมการณ์ก็ค่อยเอาเงินไปให้เขาสมมุติว่า ยี่สิบสามสิบ ล้านให้เขามาเป็นสวของเราเพราะว่าอันนี้ง่ายมากสำหรับสำหรับคนที่มีเงินเขาไม่ต้องลงไปแข่งสนามนี้ตั้งแต่แรกเขาแค่รอดูว่าสองร้อยคนสุดท้ายจะเป็นใครแล้วก็ไปซื้อ เลวร้ายที่สุดคือถูกซื้อ คือมีแต่คนที่ซื้อได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าระบบกระบวนการสวปีนี้เนี่ยมันจะเป็นกระบวนการที่สุดท้ายมันจะได้คนหลากหลายอยู่แล้วหลากหลายทั้งที่มาหลากหลายทั้งจังหวัดหลากหลายทั้งอาชีพหลากหลายเพศหลากหลายอุดมการณ์ทางการเมืองแน่นอนแต่กลัวแค่ว่าเขาจะไปขายกันตอนหลังอันนี้คือกลัวที่สุดคือได้ถ้าได้คนที่ฟุกฟุกจับฉลากโหวตมั่วเออแล้วมันได้เข้ามาเนี่ยพวกเนี้ยซื้อง่ายนะครับสสเนี่ยมันก็จะมีพวกกลุ่มปัดเศษมาเขาไม่รู้สึกว่าเขาเป็นตัวแทนของใครอ่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะคนไม่ได้เลือกเขาเยอะคนเขาเลือกเขานิดเดียวอ่าแต่ว่าสุดท้ายเขาดันเข้ามาได้พวกนี้เขาขายง่ายนะครับคือเราไม่อยากเห็นคนคนพวกนี้นะครับดีที่สุดก็คือโหวตครั้งแรกปลายปีนี้ให้เรามีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้ขอแค่นี้เองนะฮะหกสิบเจ็ดคนที่ จะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเร้าใดๆแล้วปลายปีนี้ก็น่าจะต้องโหวตเรื่องรัฐธรรมนูญกันสวเป็นองค์กรที่มีความสำคัญมากดีไม่ดีบางเรื่องสวเนี่ยมีอำนาจแล้วก็สำคัญกว่าสส โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการ แก้รัฐธรรมนูญหรือไม่แก้รัฐธรรมนูญแล้วก็การเลือกบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งในองค์กรสำคัญสำคัญอย่างตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลปกครองสูงสุดอย่างกกตปปชพวกเนี้ยสวเป็นคนเลือกหมดเลยนะครับสสไม่ได้มีส่วนร่วมเลย ถ้าเราสนใจความเป็นไปของบ้านเมืองเราสนใจอนาคตของบ้านเมืองเราอยากเห็นการเมืองที่ดีกว่าเราอยากเห็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่ดีกว่านี้เราอยากเห็นการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันเราควรจะ ช่วยกันหันมามองสนามสวเนี้ยเป็นโอกาสสำคัญที่สุดในการพัฒนาบ้านเมืองในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมืองในการพูดเรื่องรัฐธรรมนูญและพูดเรื่องอนาคตแบบที่เราอยากจะเห็นครับ